ป้ารับเหมาไปเลย
ป้ารับเหมารับเหมา
เหมาบุญเลย
มาไกลมาไกลต้องรับเหมาหน่อย
<laughs> สาธุ
มาไกลค่ะ
อันนี้หมดเลยยังไม่ฟัง
ค่ะ โอ้นี่น้ำหนักขึ้นหลายกี่ขีด
ค่ะสาธุค่ะ
บุญส่งผล
ค่ะ
นะบุญส่งผล อาหารเยอะๆดีสงสัยวันนี้ขึ้นสักวันละ5 ขีด
กินไม่ได้เลยตรงนี้ อะไรจ้ะ
ค่ะ
ข้าวเต็มโต๊ะเลย
ค่ะ
ข้าวเยอะมีวางยังไม่พอเลย
เดี๋ยวมีรถเข็นเดี๋ยวเอารถเข็นมาให้เรา ใช่เดี๋ยว
ทำเป็นสองชั้นเป็นตรงตัว หนึ่งชั้น
ใช่ใช่ สาธุสาธุ
ข้าวเยอะมีวางยังไม่พอเลย
เดี๋ยวมีรถเข็นเดี๋ยวเอารถเข็นมาให้เรา ใช่เดี๋ยว
ทำเป็นสองชั้นเป็นตรงตัว หนึ่งชั้น
ใช่ใช่ สาธุสาธุ
เชิญครับเชิญครับ